สวัสดีครับพี่ วันนี้นะผมประกอบแบตเตอรี่นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ สิบห้า แอมป์ ตัวนี้เหมาะสำหรับรถจักรยานไฟฟ้า สาม ล้อนะครับพี่เหมาะมากๆเลย เอาไปแทนแบตเตอรี่ ยี่สิบ แอมป์ที่เป็นตะกั่วกดหนักๆได้สบายเลยนะพี่นะ แล้วตัวนี้เป็นตัวจบด้วยนะ แบตเตอรี่สเปคชุดนี้นะครับพี่ประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ของ Empower สังเกตก้อนสีฟ้า ข้อดีของเขานะพี่นะ คือเขาจะมีการชาร์จแล้วก็ balance ที่สำคัญคือคัดค่า ไอ อาร์ ทำให้แบตเตอรี่ชุดนี้นะพี่ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รีดกำลังไฟออกมาได้ดีที่สุดเลย จับคู่กับตัว บี เอ็ม เอส ชุดนี้นะครับพี่ สามสิบ แอมป์ ตอนนี้เราประกอบเป็นที่เรียบร้อยในชุดจะมีสายตัวนี้มาให้นะครับพี่เอาไปเสียบกับตัวแจ็คตัวนี้นะครับพี่แล้วสายไฟด้านนี้ก็เอาไปต่อกับรถจักรยานไฟฟ้าของพี่ๆได้เลย ใช้งานได้เลย คราวนี้ตอนนี้ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เรายังไม่ส่งให้กับลูกค้า เราจะต้องทำการ test ก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าผลงานที่เราได้สร้างสรรค์มันออกมาเนี่ย มันใช้งานได้จริง แล้วใช้งานแล้วปลอดภัยกับลูกค้า แบตเตอรี่ต้องไม่ร้อนจนเกินไป บี เอ็ม เอส จะต้องไม่ร้อนจนเกินไปนะครับพี่ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ด้วยเครื่อง test โหลดทางไฟฟ้านะครับพี่ แรงดันที่วัดได้ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง โวลต์ อันนี้อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ องศานะครับพี่ เดี๋ยวผมจะ test เปิดโหลดตัวนี้ที่ สิบ แอมป์ให้มันกินกระแสที่ สิบ แอมป์เป็นเวลา สิบ นาทีนะครับพี่ และเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับพี่ว่าแบตเตอรี่มันร้อนไหม บี เอ็ม เอส ร้อนไหมได้พี่นะ เดี๋ยวขอกดเริ่ม หลังจากที่เราเปิด tester เป็นที่เรียบร้อยนะพี่นะ ตัว tester ตัวนี้จะกินกระแสจริงๆเนี่ยคือ สิบ แอมป์เลยนะพี่ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูนะ ว่าใกล้นาทีที่ สิบ เนี่ย มันจะร้อนหรือเปล่า แบตเตอรี่ของเราชุดนี้จะร้อนหรือเปล่าพี่ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง มาครับพี่ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วนะครับพี่ แปด นาที ตอนนี้เหลืออีก สอง นาทีนะครับสำหรับการ test จาก สิบ นาทีทั้งหมดนะครับพี่ผมสรุปอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเรา test ที่กระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับพี่ แรงดันตอนนี้ที่โหลดกินมาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหกหก โวลต์นะครับพี่ power หรือว่าวัตต์นะครับกินอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก วัตต์โดยประมาณ อันนี้ผมมองว่าเป็นวัตต์ที่เราใช้งานจริงๆเลยนะพี่นะสำหรับการขับรถจักรยานสามล้อไฟฟ้านะครับพี่กินอยู่ที่ประมาณนี้แหละ ห้าร้อย วัตต์นะครับพี่ ตอนนี้นะฮะอุณหภูมิเนี่ยผมไม่รู้ว่าพี่เห็นหรือเปล่านะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดหนึ่ง นะครับพี่ อันนี้เป็นตัววัดเซ็นเซอร์อุณหภูมินะฮะ ผมตั้งเอาไว้ที่ใกล้ๆกับ บี เอ็ม เอส จับดูนะฮะ ไม่ร้อนนะฮะ และที่มันวัดได้อยู่ที่ สามสิบสามจุดหนึ่ง ก็ถือว่าไม่ร้อน เย็นเจี๊ยบเลยพี่ ถือว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นประมาณแค่ สอง องศาเอง จากตอนที่ยังไม่ได้เปิดเครื่อง test นะครับพี่ แล้วก็จับแบตดู แบตก็ไม่ร้อนนะครับพี่ แบตไม่ร้อน แบตเย็นเจี๊ยบ แสดงว่าตัวนี้ผ่านนะครับพี่ ตัวนี้นี่พร้อมสำหรับส่งไปหาลูกค้าแล้วนะพี่นะ โอเค ถ้าเกิดสนใจนะพี่ รบกวนแอดไลน์นะครับพี่ แล้วทักมา ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ที่ไลน์นี้นะครับพี่ ขอบพระคุณครับ